สวัสดีวันที่ยี่สิบสามนะคะ แม่นบ่ค่ะยี่สิบสาม วันนี้วันปิยมหาราชใช่ไหมคะวันหยุดของทุกทุกท่าน สวัสดีครับ ช่องนี้อร่อยแน่ครับ มาแล้วคิดถึงไหมคะอาบน้ำให้เรียบร้อยนะคะเล่นแล้วก็ กินข้าวกินข้าวเสร็จปุ๊บ ยายยังไม่ลงให้ดูนะคะกินข้าวเสร็จปุ๊บ อาบน้ำสระผม ก็จะมาเล่นหน้าบ้าน ที่เล่นของเขาเขาจะเล่นเล่นตั้งนานแล้วนะคะยายก็เลยแบบอ๋อ ยายก็เลยว่าโอ้ ขอดาวให้ยายหน่อย คนไหนขอดาวสวยๆคะ น้องเพชรขอดาวให้ยายหน่อย โอ้ <laughs> ขอดาว เจ้าเห็นว่าปากเวอร์ตั้งเฮ็ดที่ตั้งเงินอะตั้งเฮ็ดให้เขาเนี่ย พี่พลอยพี่พลอยทำว่าเป็นไหม พี่พลอยขอเป็นไหม พี่พลอยขอหน่อย ขอหน่อย ขอดาว ดูด้วยความบันเทิงค่ะชอบเด็กๆเขาแบบเขามี อ่าพัฒนาการที่ดีค่ะ เมื่อเมื่อกี้นี่เล่นโยนนั่นกับยายน้องเพชรนี่โยนบักไก่เลย น้องพลอยโยนไก่ๆเออลงได้ไหมลูกขึ้นมาขึ้นมาที่เดิมขึ้นมาที่เดิม ขึ้นมาทางเดิมกลับเข้ามาทางเดิม อ่ากลับเข้ามาอ่ากลับเข้ามาโอเค เก่งเค นะ เริ่มกลัวกันแล้ว เอาสติกเกอร์แม่แอนมาเอาสติกเกอร์แม่แอนมาปิดหน่อยนะ สติกเกอร์แม่แอนมานะ อ่า เอาให้ใครเอาให้ใครให้ยายเหรอคะให้ยาย ให้ยายนะ อ่าแล้วติดตรงไหนติดตรงไหนติดให้ดูหน่อย อ่าหนูจะเอา ไหนติดตรงไหนลูก เป่า หาย โอ้ตรงไหนอีก หายอ่ะตรงไหนอีกลูกอ๋อติดใช่ไหม อืมติดติดแกะได้ไหมเนาะนี่ไง อันนี้ไงอ่ะอ่ะติดตรงนี้นะแม่แอนติดแม่แอนให้ แม่แอนแม่แอนแม่แอนติดให้แล้ว ใช่แม่ไหม ใช่แม่ไหม ใช่แม่แอนไหม แม่แอน แม่แอน โอเค ติดให้ยายละ ไหนคำ ออกละ ไม่ถูก ออกได้ไหม โอ้ยมาติดหน้า นี่ไงนี่ไงยาย ได้ยัง น้องเพชรได้ยัง ได้ พี่พลอยได้ยัง อ่า น้องเพชรได้ยัง อ่า พี่พลอยได้ยัง